สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยระยะเริ่มต้นเป็นภาคต่อจากข่าวทะลุไมค์ ท่านที่ชมข่าวทะลุไมค์ในตอนตีห้าครึ่ง หลายท่านเรียกร้องมาบอกยังไม่สะใจ ยังไม่สะใจก็เข้ามาชมไปบอกกันต่อๆไปด้วยที่จะเอาเรื่องลึกๆลับๆเอามาเจาะเอามาชัยมาขุดมาคุยให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เริ่มต้นก็ต้องบอกท่านให้รายการนี้ เป็นที่เลื่องลือเป็นที่นิยมเป็นที่กล่าวขวัญเหมือนกับรายการข่าวทะลุไมค์ กราบขอบพระคุณจริงๆครับประดาแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามข่าวทะลุไมค์จนทำให้ยอดชมหรือยอดวิวเนี่ยทะลุทะลวงเป็นหลักล้าน สามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนที่ผมเริ่มรายการข่าวทะลุไมค์เนี่ยมีคนเข้ามาชมประมาณถึงสามสิบล้านคน สามสิบล้านคนไม่มีจืดจางทุกคนเข้ามายังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมผลัดกันมาชมวันละแสนสองแสนสามวันสามแสนสี่แสน วันแรกบางทีก็แสนกว่าน้อยนักจะแปดเก้าหมื่นกราบขอบพระคุณจริงๆอ่ะ ไม่อยากพูดคำว่าล้อมวงเข้ามาหลายคนบอกล้อมวงเข้ามาเหมือนกับล้อมวงมาเล่นไฮโลไม่ใช่ ชวนกินข้าวก็บอกเอ้าล้อมวงเข้ามามากินข้าวด้วยกัน มากินข้าวด้วยกัน สิ่งที่เราเป็นห่วงเวลานี้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ ผมเองไม่ห่วงนะครับไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ย ไม่ห่วงเพราะมันตายแค่เจ็ดสิบเศษเศษ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมตายแค่นี้แต่เศรษฐกิจมันย่อยยับอับจนกันไปทั่วหน้า เราหวังจะได้วัคซีนเข้ามาเนี่ยก็ทำไปทำมาเฮ้ยมันเป็นยังไงมันจะไม่แน่ซะแล้ว หลายประเทศข้างบ้านเราเขาได้มาฉีดให้ประชาชนหมดแล้วและเป็นวัคซีนที่ดีด้วย อย่างไอ้วัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาก็แถลงมาวันก่อน เขาบอกไม่สามารถจะส่งวัคซีนให้กับประเทศในแถบยุโรปได้ ส่งให้ไม่ทันว่างั้นเถอะ อ้าวแล้วทำไมล่ะ พลเอกประยุทธ์ประเทศไทยไปจองไว้แล้วเมื่อไหร่มันจะได้ อันนี้ก็เป็นข้อกังขาซึ่งเรารอกันอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาฉีดให้คนไทยเราล้าหลังไปแล้วหรือนี่หรือเราเป็นประเทศที่เขาไม่เชื่อมั่นเชื่อถือในสถาบันการเงินเขากลัวชักดาบหรือยังไงวะเนี่ย เมื่อวานนี้อ่านข่าวคณะแพทยศาสตร์มหาลัยมหิดล ออกมาเขาบอกว่าเขาเอาไอ้กระชายขาวเนี่ยมาสกัดเขาบอกเฮ้ยมันดีมันสามารถจะสร้างภูมิต้านทานฆ่าเชื้อไวรัสได้ดีต้านไวรัสได้ดีแต่ปรากฏว่ารัฐบาลไม่สนับสนุน ผมก็เลยต้องบอกคณะแพทย์มหาลัยมหิดลบอกเฮ้ย คุณหมอ ก็รัฐบาลเขาไม่ชอบของฟรีไงละวะ เขาอยากซื้อเว้ย <laughs> เขาอยากซื้อ เขาไม่อยากจะเอาของฟรี ไปคิดเอาเองก็แล้วกัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปวิน นำทวัฒน์ ก็เผยผลลัพธ์วัคซีนครับ ของบรรดาอาจารย์และคณะนักศึกษาของคณะแพทยศาสตร์มาโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาว่างี้เขาว่างี้เขาว่างี้ตามมา เขาบอกว่าถ้าเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ย ไอ้ยี่ห้อโมเดอร์นาเนี่ย ไอ้ยี่ห้อวัคซีนโมเดอร์นา มันมีประสิทธิภาพสูงสุดกว่าทุกตัวนะ เขาว่าอย่างนี้ แต่แล้วรัฐบาลไปซื้อไอ้ชิโนแวคไปซื้อไอ้เอสตราเซเนกาไปซื้ออะไรต่ออะไร ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงเป็นเหตุผลอะไรอย่างนั้นทั้งๆที่ ก็มีคณะแพทยศาสตร์มหาลัยโรงพยาบาลรามาเขาบอก เฮ้ย โมเดอร์นาเนี่ยวัคซีนที่ดีที่สุด บอกประยุทธ์เขา คุยกันได้บอกกันได้ยังไม่จ่ายเงินเปลี่ยนแปลงได้หรือจะทำยังไงก็ไปนั่งคิดกันเขาบอกว่ามันดีที่สุด อันนี้ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับเราอยากให้ได้วัคซีนที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุด เข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนไม่มีสาเหตุอื่นใด แต่สิ่งที่เป็นห่วงเวลานี้คือผมห่วงเศรษฐกิจ ผมห่วงว่าบ้านเมืองมันจะไปถึงไหนเครื่องยนต์มันดับสนิทหมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เรื่องของเศรษฐกิจโรงงานต่างๆ ที่เขาไม่มาตั้งโรงงานเนี่ย มันเพราะอะไร มันเพราะอะไร เพราะกฎหมายในบ้านเราความเสมอภาคนิติรัฐนิติธรรม เขาไม่ได้รับความยุติธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรม พลเอกประยุทธ์พูดหลายเดือนแล้ว พูดหลายเดือนแล้วว่าผมไม่ต้องการในต่างประเทศมองเราว่าเชื่อมั่นไม่ได้ แต่เขามองอย่างนี้มาตั้งแต่คุณยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขามองอย่างนี้จริงๆแต่พลเอกประยุทธ์บอกไม่อยากให้มองอย่างนั้นมึงจะไปห้ามเขาได้ยังไงเขามองอย่างนั้น และที่เขามองอย่างนั้นมันเป็นจริงอย่างที่ประยุทธ์พูดหรือเปล่า มันก็เป็นจริง เป็นจริง ว่าเขาไม่ได้รับความเชื่อมั่นไม่ได้มีกฎหมายที่ให้ความยุติธรรมเขาถึงทยอยออกกันไป โรงงานทยอยออกไปเวียดนามไปเมืองจีนไปญี่ปุ่นไปไหนต่อไหนก็แล้วแต่ เมื่อมันทยอยออกมันจะเอาคนงานที่ไหนมาทำงานจะเอางานที่ไหนให้กับคนงานทำ ไอ้ที่ออกมาคุยใหญ่คุยโตบอกเฮ้ยคนมีงานทำอย่างนู้นอย่างนี้ เสร็จแล้วไปดูตัวเลขมันเป็นไปได้ไหมล่ะ มันเป็นไปได้ไหม บอกว่าล้านตำแหน่งเอ็กซ์โป งานที่จัดเนี่ย ว่าจะมีล้านตำแหน่ง สืบไปสืบมาดูไปดูมาก็ได้สักแสนตำแหน่ง ผู้คนยังตกงานอยู่ ผู้คนยังตกงานอยู่ นักธุรกิจเขาก็หวังว่าสหรัฐมีการเปลี่ยนแปลง ไบเดนเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยก็จะได้อานิสงส์กับประเทศไทย ผมบอกซะเลยฟันธงซะเลยวันนี้ว่าไม่ได้ ไม่ได้ยากครับ จี เอส พี ที่เคยตัดภาษีศุลกากรเราก็ถูกตัดเหมือนเดิม ถูกตัดเหมือนเดิม เพราะ เพราะ เราไปคุกคามสิทธิเสรีภาพละเมิดสิทธิมนุษยชน รัฐธรรมนูญต้องเป็นประชาธิปไตยเราต้องเป็นประเทศที่มีเสรีประชาธิปไตย เพราะนโยบายของ President ไบเดนเนี่ยโจไบเดนเนี่ย เขาคุ้มครองสิทธิทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาเขาคุ้มครองสิทธิบัตรยาเขาคุ้มครองและ ต่อต้านการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและที่สำคัญคือสิทธิมนุษยชน เวลานี้เราถูกย่ำยีสิทธิสิทธิมนุษยชน เด็กอายุสิบหกยังโดนคดี ยังโดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง นักศึกษาลูกๆหลานๆโดนคดีกันเป็นร้อยร้อยคดีทั่วหน้าล่าสุด ล่าสุดที่ผมบอกว่า คุณกล้ามาก คุณกล้ามาก ที่คุณระเบิดศึกกับตัวพ่อของคณะราษฎร คือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เขามีอุดมการณ์ คุณธนาธรเขามีอุดมการณ์ผมเคยทำงานอยู่ใกล้ชิดเขาตอนเลือกตั้งพรรคอนาคตใหม่ หลายท่านไม่ทราบ ผมเป็นแคนดิเดตผมเป็นแคนดิเดตสสอันดับที่ห้าสิบสาม มันมีห้าสิบเอ็ดคนได้เป็นสส อีกสองคนก็ถึงผม เผอิญพรรคถูกยุบซะก่อนผมไม่ได้เสียใจอะไรผมก็มีคะแนน เจ็ดหมื่นหนึ่ง ผมถูกต่อว่าถากถางมากมายบอกเฮ้ยไอ้มึงก็สสสอบตก ก็กูมี เจ็ดหมื่นหนึ่ง อนุทินก็ เจ็ดหมื่นหนึ่ง จุรินทร์ก็ เจ็ดหมื่นหนึ่ง แต่ มันพิสดารยังไงล่ะเอาไอ้คนที่ สี่หมื่น ห้าหมื่น ไปเป็นสสเอาคน สามหมื่น ไปเป็นสสแต่ไอ้คนอย่างกูเนี่ย เจ็ดหมื่นหนึ่ง มึงปัดให้ลงแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วอย่างนี้ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหน เขาก็หัวเราะไปทั่วโลก ผมเคยทำงานร่วมกับคุณธนาธรเดินนำหน้า เดินนำหน้าใช้โทรโข่งว่าเราจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง นั่นปิดเป็นความตั้งใจของคนหนุ่มอย่างคุณธนาธรหรือแม้กระทั่งคนที่เริ่มจะพอมีอายุเป็นสวอย่างผม เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง หลายคนถามบุญรวีทำไมไม่ตามไปอยู่ก้าวไกล ผมมีเหตุผลของผม ก้าวไกลเนี่ยเขาจะปั้นคนใหม่ๆอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า อันนี้เป็นคำพูดของรองหัวหน้าพรรคคนหนึ่งที่ชื่อพลตำรวจตรี เป็นผู้การ และเป็นรองหัวหน้าพรรค เป็นรองหัวหน้าพรรคบอกเฮ้ยบุญรวีที่นี่เนี่ยจะเป็นสสคราวหน้าเขาจะเอาใหม่แล้ว เขาจะเอาใหม่แล้ว เขาจะเอาอายุยี่สิบห้าไม่เกินสี่สิบห้าแต่ผมเผอิญหกสิบ หกสิบ อยู่ไป มันก็เหมือนว่าไปผิดสเปคเขา ไปผิดสเปคเขา พี่แมวเขาก็ รองหัวหน้าพรรคผมเรียกเล่นๆชื่อเล่นๆพี่แมวชื่อจริงก็ไปถามมาเองใคร นะเขาก็บอกเฮ้ยมันอย่างนี้ ผมก็เลยเกิดความคิดมาทำพรรคการเมือง ตอนนี้กำลังเป็นรูปเป็นร่างทำกับเพื่อนชื่อพรรคพาราดอลภาพ กำลังเป็นรูปเป็นร่างไม่ได้หวังอะไรแล้วครับลงก็ได้ไม่ลงก็ได้แต่อยากเป็นปากเป็นเสียงอยากจะเป็นหมาเฝ้าบ้านเพราะดูแล้วบริบทของพรรคการเมืองต่างๆยังไม่สะใจเหมือนกับเราต้องมานั่งทำเอง เราก็อยากจะให้เป็นพรรคการเมืองไม่ได้หวังอะไร หวังสักห้าคนหกคนเจ็ดคนแปดคนแค่นั้นเอง เพื่อเอาไว้เอาไว้เป็นหมาเฝ้าบ้านตั้งใจอย่างนี้จริงๆตั้งใจอย่างนี้จริงๆก็พยายามจะปั้นจะแต่งให้มันดีที่สุด เราเคยทำงานร่วมกับคุณธนาธรเดินนำหน้าเดินเคียงคู่กันเราเห็นความตั้งใจจริงของไอ้คนหนุ่มคนนี้ เขาเป็นคนไม่กลัวอะไรเขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวเขาเป็นคนที่รักชาติบ้านเมืองอยากจะเห็นชาติบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นการที่เขาถูกลิดรอนสิทธิมนุษยชนคุกคามอย่างนี้เหมือนกับหลายคนในต่างประเทศเขามองอย่างนี้ วันที่เขาแถลงข่าวเนี่ยจะเห็นถ้าท่านสังเกตสื่อมวลชนจากต่างประเทศมาเต็มหมด มีเจ้าหน้าที่สถานทูตมานั่งฟังด้วย และผมก็เลยต้องบอกว่าคุณกล้ามากที่ระเบิดศึกกับ ตัวพ่อของคณะราษฎร เวลานี้ ในสหรัฐอเมริกาเขาก็จ้องมองอยู่ จ้องมองประเทศไทยอยู่ แม้กระทั่งในสหภาพยุโรปเขาก็จ้องมองอยู่ ว่า ถ้ามันถึงจุดนั้น ถ้าเราไปละเมิดสิทธิมนุษยชนถึงจุดนั้น แน่นอนการคว่ำบาตรก็จะตามมา การคว่ำบาตรอาจจะไม่คว่ำบาตรเป็นประเทศ เราใหญ่กว่าจีนทั้งขนาดไหนจีนขนาดใหญ่ขนาดนั้นยังถูกคว่ำบาตร เขาไม่ได้คว่ำบาตรประเทศจีนเขาคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ไอ้สิบสี่คนตอนหลังมาอีกห้าคน จะเห็นว่าผู้ว่าฮ่องกงเยนหลำเนี่ย เป็นตัวแทนจากจีนแล้วมาลิดรอนสิทธิเสรีภาพโดนคว่ำบาตรจนต้องเบิกเงินออกมา มาเก็บไว้ที่บ้าน แล้ว ถ้ามันเกิดกับประเทศไทยล่ะ ผมถึงบอกว่าผมเป็นห่วงเพราะไอ้กฎหมายสิทธิมนุษยชน ของฮ่องกงเนี่ยเขาประกาศใช้แล้ว เขาเรียกว่าไอ้กฎหมายแมกนิสกี้ ฉบับ อี ยู ซึ่งฉบับคว่ำบาตร สำหรับบุคคลที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน ไอ้กฎหมายฉบับนี้สหภาพยุโรปเขาตั้งเป้า เพราะเยอรมันเขาเป็นประธานสหภาพยุโรปตอนนี้ เยอรมันเป็นประธานสหภาพยุโรปแล้วกฎหมายนี้คล้ายๆของอเมริกา คล้ายๆของอเมริกา เขาประกาศใช้มีผลครอบคลุมไปทั้งโลก ถ้าเขาคว่ำบาตรบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แน่นอนคุณจะต้องถูกระงับการเคลื่อนไหวสินทรัพย์ในสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็นในเยอรมันฝรั่งเศสเบลเยียมในอังกฤษไม่ใช่อังกฤษอังกฤษออกไปแล้ว ในประเทศนอร์เวย์หรืออะไรก็แล้วแต่ ห้ามการเดินทางกับบุคคลที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนเขาประกาศเมื่อวันที่สิบธันวาคมปีที่แล้วสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปีของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนถามว่าเขาทำได้ไหม เราต้องยอมรับความจริงว่าเขาเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ เขาไม่ได้มาละเมิดประเทศไทยเขาไม่ได้มา แทรกแซงกิจการภายในของเราเขาประกาศของเขา ก็กูจะทำอย่างเนี้ย ประเทศไหนที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนเขาก็จะทำอย่างนี้เขาจะคว่ำบาตรเป็นรายบุคคลไป คุณทนได้ก็ทนคุณทนไม่ได้ก็ไป คุณต้องเก็บเงินออกมา ถ้าคุณไม่เก็บเงินเขาก็ไม่ร่วมสังฆกรรมกับธนาคารในประเทศไทยคุณก็โอนเงินไปต่างประเทศไม่ได้ นี่คือผลที่จะเกิด ฉะนั้นรัฐธรรมนูญที่เป็นเสรีประชาธิปไตยเป็นเรื่องที่เหมาะที่สุดในประเทศไทยแล้วทำไมไม่ทำทำไมต้องใช้ระบอบนี้ระบอบไทยๆวิธีการรัฐธรรมนูญแบบไทยๆที่คุณประยุทธ์บอกแล้วคุณยังมีหน้ามาบอกว่า ผมไม่ต้องการให้ต่างประเทศมองเราว่าเชื่อมั่นไม่ได้เขามองว่าเราเชื่อมั่นไม่ได้เพราะการกระทำของเรายังไงล่ะครับ การกระทำของเรายังไงล่ะครับฉะนั้นคนจริงอย่างคุณธนาธรเนี่ยเขาถึงประกาศลั่น ประกาศจับไม่กลัวกลัวไม่จับ เขาสู้ทุกเม็ดสู้ทุกหยดนี่คือลูกผู้ชายที่ชื่อธนาธร ลูกผู้ชายที่ชื่อธนาธร เอามาเล่าให้ฟังฉะนั้นเราจะดำเนินนโยบายต่างประเทศเราต้องระวังครับเราต้องระวังไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกแล้วผลมันจะกระทบมาถึงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยแชร์ช่วยกด subscribe จดกดติดตามกดกระดิ่งแล้วพบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาลาไปก่อนสวัสดีครับ